กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Red-X TV นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาแค่อยากมาแข่งมอเตอร์ไซค์ ก็เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ก็มาถึงด่านนี้ก็ เป็นอันที่ว่าไกลมาก ถามว่าทำไมผมไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมายก็ อภัยในนาที่นี้ด้วยนะครับ ลดเสียงแป๊บ ก็เพราะว่าผมนู่น หูฟังหายก็ถามว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่ก็ใช้หูฟังของคนอื่นก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดี มาแล้วอียังมาแล้วมาแล้ว โอเค จัดมา เอิดมากูบิด มา เดี๋ยว ทำอะไร ฟาดฟาด เดี๋ยวฟาดฟาดฟาด อุ้ยมาแล้วฟาดฟาดยิง ฟาดเดี๋ยว แค่น้ำมันหมดวอฟ ฟาดโอ้ย ฟาด ฟาดฟาด เสียหลักเสียหลัก ฟาดเสียหลักเลย โอ้โทษทีรถพี่มันแรงน้อง บูทหมดสงานโอ้เวน ไปแล้ว ยิง ยิง ยิงเสียหลัก ไปแล้ว เดี๋ยวมีบูทอยู่มีบูทอยู่ เก็บ เทีย5หรือ ยังไง ก็ไม่รู้เฮ้ย เจอหน่อย เซดามาคอมไอ้หนู ไอ้หนูโอ้ยกูจะตายแล้ว ไม่ ยากจังวะ ไม่อยากเลยหรอกก็ <coughs> นี่ดีกว่า ง่ายกระจอก จัดไป ต้องรออีกชั่วโมงกว่าๆครับแต่มันจะเต็ม ต้องรอ <coughs> โอเคฟังเขาอยู่ โอเคมาแล้ว มาถึงยกล้อ เอายิงยิง ยิง ฟาด ฟาดเสียหลักครับผม เดี๋ยว อะไร มาแล้ว RPG RPG อุ้ยกระตุกกระตุก ยิง ยิง อะไรเดี๋ยว ยิง ไม่โดนใครเลย เสียหลัก ยิง มาแล้วอันที่6 อี6ยิง กระสุนหมดฟาด ฟาดไอ้ RPG ไอ้จ้าเอ้า โอ้ พี่เกียจเล่นแล้ว นำซ้ำตอนนี้ดึกแล้วก็อยากนอน <coughs> เจ็บคอ โอเคครับก็ ฝากกดไลค์ subscribe แชร์เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะโหดๆกว่านี้เลย นี่มาแบบ basic เด็กๆก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย